ครับมื้อนี้ พบกับผมอีกเช่นเคยสิมาพาบักแตงโมแบบบ้านๆนะครับ ไปซื้อแม่ค้าผมมาเพิ่นบอกว่าแตงโมเนี่ย หวานกรอบนะครับ หวานกรอบ แซ่บ ซื้อไปแล้วรับรองต้องมา ซื้ออีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามัน แซ่บจนติดใจ หวานจนติดใจนะครับ กินตลากับบ่ใส่ กินนารีกับบ่เชิงนะครับ คอมมาดูกับบ่แม่น สิมาพาแบบบ้านๆพี่น้องอาจสิเคยเห็นแล้ว หรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับพาแตงโมแบบบ้านๆแบบสบายๆเคยเห็นบ่ครับพาแตงโมแบบนี้ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแตงโมโอ้ยมันแดงคักๆขาวจนเบิ่น
เอาไหม
ปอดออกมา
เอาไหม ชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดง
ปาดออกมาให้นะ
ขายให้ไม่แพง
ปาด
ขายให้
นี่นะครับ
เนื้อไหนไม่แดงยอมให้
แบบข้าวแตงโมแบบบ้านๆจะเห็นบ
ไม่ดีไม่เอาเงินพิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงิน
่ โอ้แดงใจ วาย
ทำเมิน
ขาวจั่วพี่น้อง ซื้อมาจากบาทเนาะเนาะ
แล้วจังไปซื้อ แล้วจังค่อยกิน ทันได้กิน
คนซื้อมาจากบาทเนาะคือขาวจั่วดีแท้
บ่ต้องห่วงของจริงแท้ๆ
บาท
แม่อย่าแค่มอง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่
ไม่พอเอาสอง
การสาธิตแตงโมแบบบ้านๆผ้าแบบบ้านๆ
ไม่พอเอาสอง ไม่พอเอาสามสี่ห้าเชิญเลยพี่ยาอย่าภาวะ พะวง
ไป
น้องเขาบอกตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไป จะเสียใจนะพ่อเอบังจะเสียใจนะพ่อเอบังเปลือกบางๆข้างในเนื้อบ่บูดบ่เสียบ่เหม็นบ่เน่ามาซื้อเอาเหลืออยู่ในน้อยในน้อยในในในน้อยแตงโม้ข่อยละแม่นบ่แพง
โอ มันตะหวานแท้นี่
เอารถพี่สี่โลเลยหนึ่งเนื้อเต็มตึงสีแดงใจวายอย่าหลุมอย่าบายเอาแม่พี่เอาแม่พี
ซื้อมาแต่ไสน้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ เขาก็รอออกเบิดนะครับ
่
ม้วนหลุม ปานผสมเขียวหวานเนาะรสพี่น้อง
ลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้า เฉลยพี่อยากอยากผวา
อันนี้คือจังขาวชั่วเขาก็ปาดออกนะครับมันขาวเกิน
พะวง น้องเขาบอกตามตรง หากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไป จะเสียใจนะพ่อเอวบางจะเสียใจนะพ่อเอวบาง
นี่ปาดแตงโมแบบบ้านๆสไตล์ วินเทจ
เปลือกบางๆข้างในเนื้อบ่บูดบ่เสียบ่เหม็นบ่เน่า
นะครับสไตล์วินเทจ
มาซื้อเอาเหลืออยู่ในน้อยในน้อยในในในน้อยแตงโม
ก่อนอื่น
ละแม่นบ่แพง
เราก็ต้อง
เอารถพี่สี่ล้อเลย
เออ บ่แม่นผสมขี้มือไปเลยนะครับเนี่ยเข้มพอดีเลยต้อง
ตึงสีแดง อย่าหลุมอย่าบายเอาแม่
ลูบไปทั่วแล้วครับมือ
เอาแม่
นะครับ มาผ่ากลางนะครับ จั่วโอ้ขาวจั่วเลย จั่ว จั่วนะครับ จั่ว ใส่ถาดมาเรียบร้อยล่องให้ รับรองนะครับ ถึงบักแตงโมสีบงามนะครับแต่ก็ผ่างามนะครับปอกงาม สินงาม งามสำหรับตาวินนะครับวินเทจออนทัวร์วินเทจ Channel แต่ก่อนก็เป็นวินเทจออนทัวร์พักหลังมาเพิ่นว่าลูกค้าคอมเมนต์มาก็มี
แตงโมไหม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาก็มีนะครับ ก็ว่า ขอเป็นวินเทจ Channel แทนดีกว่าบอ เอาตัดทิมได้นะครับมันบ่ ขาวเกินไป รับรองปอกงามนะครับปอกงามมันสาวๆสิบสี่ สิบห้าพุ่นละ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวานได้รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่
ปอก แตงโมแบบบ้านๆบ้านๆสไตล์วินเทจ Channel ครับ
แตงโมจินตลามาใหม่มาดูข้างในเนื้อแดงใจว่า วันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง
มาซิมเด้อ ลุงป้าเอาอาน้องนุ่งเพื่อนฝูง
เอาไหมชิมไหมพี่จ้า เอาไหม
แวะมาหาได้เด้อครับ
ชิมไหมพี่จ้าแตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดง
ถ้าผู้ใดอยาก กินบักโม่
แพง
กินตลากะบ่แม่น
เอาไหมใช่ แพงเนื้อไหนไม่แดง
คอมมาโดกะบ่เชิงนะครับ
พิสูจน์เลยพี่
ตอร์ปิโดกะจักสิแม่นบ่แม่นจักพันใดเด้อ
พิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงิน
ขาวพร้อม
ทำเมินทำมองเลยเจ้า
แดงพร้อม
ทำเมินทำมองเลยเจ้ามาซื้อเอากับข่อยเนี่ยพี่ฟรีกินฟรีแล้วจะ
หวานหวาน ไปอีกเพียงหนึ่งครับมื้อนี้ครับ
เบิ่งแล้วเจ็บหัวปวดแอวกินแล้วสวงบ่ต้อง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำเนียงเนาะครับ
อย่าแค่มอง
ก็
หนึ่งไม่พอเอาสอง
ขอบคุณ ที่รับชมรับติดตาม
พอเอาสอง
เป็นไรก็ขอโทษขออภัยถ้าผิดพลาดประการใดนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปใดเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ